สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ beelamsingtv นะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับ มาในช่วงของตามหงส์ลงสนามนะครับ ไม่ได้ตามมาหายไป สอง ตอน ทั้งก่อนเกมกับนิวคาสเซิลแล้วก็หลังเกมนะครับ เนื่องจากว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห ภารกิจค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ทั้ง งาน มงคลแล้วก็งานส่งรุ่นพี่ไปสู่สวรรค์นะครับ ก็แน่นอนที่สุดครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องที่อยู่คู่กับเรามาอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้จะพูดถึงเกม เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครั้งที่ สองร้อยสี่สิบห้า อย่างเป็นทางการนะครับ ระหว่างเอเวอร์ตันจะเล่นที่สนามกูดิสันพาร์คเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ที่เอเวอร์ตันนั้นจะเจอกับลิเวอร์พูลที่กูดิสันพาร์ค นะก็ต้องถือว่าเป็นแมตช์ที่พิเศษเลยนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ผมถึงได้ทำทริปทัวร์เป็นลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตัน ที่ Anfield ในวันที่ หนึ่งถึงแปด เมษายน นั่นก็เพราะว่าเป็นการอำลาศึกจิ๊กโก๋กิโลเดียวนะครับ เพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยอยู่ห่างกัน เก้าร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะฮะโดยประมาณนะครับ ก็แน่นอนที่สุดผมจะหยิบมา สี่ ข้อก่อนเกมนี้จะเตะในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีของเวลาสยามประเทศครับ beelamsingtv นำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ซูซูกิ Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้ ไปดูบอลอังกฤษทั้งทีต้องไปกับของแท้เท่านั้น บีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอ ตะลุยบอลอังกฤษปีที่ สิบเอ็ด กับดาร์บี้แมตช์แห่งเมอร์ซีไซด์ครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กัน เกมแห่งตำนานจิ๊กโก๋กิโลเดียว ลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันที่สนาม Anfield และเสริมแพ็กเกจแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ผีแดงยุคใหม่ดวลกับเรือใบสีฟ้า พร้อมตามรอยประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยทำที่ไหนมาเก่า ทั้งเดินเท้าเล่าเรื่อง mural tour และสัมผัสนกไลเวอร์เบิร์ดแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ องศา หนึ่งถึงแปด เมษายน สองพันยี่สิบห้า แปด วัน ห้า คืน จุใจกับ ห้า เมืองดัง สนใจจองด่วนรับจำนวนจำแห่โทรเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สาม สี่ สี่ เก้า หรือแอดไลน์ at บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี เที่ยวจุใจสนุกสุดอารมณ์กับบีแหลมสิงห์ตามสโลแกน ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังค์นะจ๊ะ อย่าลืมไปด้วยกันนะ พิทิศเอ้ย <laughs> ท่านผู้ชมครับสามารถติดตามบีแหลมสิงห์ได้นะครับทั้งทาง YouTube Channel แห่งนี้ แล้วก็ติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของบีแหลมสิงห์ Fanpage นะครับติดตามที่ Twitter รวมไปถึงที่ TikTok นะครับเอาละฮะสี่ข้อที่จะบอกกับทุกท่านนะครับนำเสนอโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันนะครับน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่นและรถยนต์ซูซูกินะครับ Deal of the Year ตอนนี้จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะฮะก็ไปติดตามกันได้นะครับท่านผู้ชมครับเราเริ่มต้นด้วยข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ story ของคู่นี้นะฮะ story ของคู่นี้เริ่มต้นเป็น Story of the Blue นะครับที่แข่งขันอยู่ที่กูดิสันพาร์คเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เกิดขึ้นครั้งแรกวันที่ สิบสาม ตุลาคมปี หนึ่งแปดเก้าสี่ ในฟุตบอลลีกนะครับซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยมีผู้ชมที่กูดิสันพาร์คถึง สี่หมื่นสี่พัน คนที่เข้าไปชมเกมกันและผลจบด้วยชัยชนะของเอเวอร์ตันนะครับด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์บันทึกอย่างเป็นทางการครับทอมแม็กอิเนสเป็นผู้มงนะครับมงประตูให้กับเอเวอร์ตันขึ้นนำในนาทีที่ สิบเอ็ด และนี่คือคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ทำประตูได้นะครับแล้วเอเวอร์ตันเนี่ยกำลังจะย้ายสนามครับท่านผู้ชมครับกำลังจะย้ายสนาม ทำให้นี่คือหนสุดท้ายที่เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้จะเล่นที่กูดิสันพาร์คนะครับเอเวอร์ตันจะไปอยู่ที่แบรมบลีย์มอร์นะครับซึ่งเป็นเป็นท่าเรือเก่านะครับเป็นท่าเรือเก่าของ เมืองลิเวอร์พูลนะครับก็ผมมีโอกาสได้ไปเห็นที่นี่มา สามสี่ ครั้งแล้วนะครับในช่วงการก่อสร้างแม้ว่าล่าสุดจะมีข่าวแล้วก็มีภาพออกมาว่า ฝนตกน้ำรั่ว <laughs> นะครับแต่ว่าเขายังไม่ได้ทำระบบระบายออกมานะฮะก็เป็นการยืนยันออกมาก็ใกล้ที่จะเสร็จขึ้นทุกทีแล้วนะครับเข้าไปทุกขณะแล้วสนามแห่งนี้จะเริ่มเปิดใช้อย่างเป็นทางการในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยนะต้องบอกเลยครับว่าเป็นครั้งที่ สองร้อยสี่สิบห้า ของทั้งสองทีมนะครับ สองร้อยสี่สิบสี่ นัดที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเหนือกว่าครับด้วยชัยชนะ เก้าสิบเก้า เกมเสมอไป เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะและเอเวอร์ตันชนะไป หกสิบแปด แต่ท่านคงทราบดีครับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นจอมแสบอยู่เสมออยู่แล้วเวลาที่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับนี่คือความพิเศษของคู่นี้เป็น story จาก ทีมที่ต้องบอกว่าสองทีมอยู่ในเมืองเดียวกันแล้วก็แยกตัวออกจากกันนะครับเมื่อปี หนึ่งแปดเก้าสอง แล้วเอเวอร์ตันเป็นคนที่เลือกออกมานะครับออกมาจาก Anfield นะฮะเอเวอร์ตันเนี่ยใช้สนามมาตั้งแต่ที่โบสถ์เซนต์โดมิงโกนะครับต่อด้วยที่พีออรีแล้วก็มาใช้ Anfield แล้วก็มาเป็นกูดิสันพาร์คจนกระทั่งจะย้ายไปนะครับที่แบมบรีมอร์นั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับก็คือประเด็นที่สองนะครับประเด็นที่สองเนี่ยก็คือยี่สิบสองเหลือสิบห้าตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยยี่สิบสองเหลือสิบห้าก็คือผู้เล่นที่วางกันมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ยว่าตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยมียี่สิบสองคนเท่ากับว่าตัวจริงสิบเอ็ด สำรองสิบเอ็ดตามตำแหน่งตอนนี้ เหลือสิบห้าครับเหลือสิบห้าแล้วเจ็ดคนลงไม่ได้นะครับอาร์เน สล็อตนั้นเพิ่งแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับปาดเยลบอกเลยบอกว่าอาริสันเบเกอร์ลงไม่ได้ นะก็แน่นอนจะต้องเป็นคิวินเคลเลเฮอร์อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ นี่คือคนที่หนึ่งนะฮะคนที่สองคือคอนอร์แบดลีย์นะครับแบ็คขวาตัวสำรอง คนที่สามตัวสลับเลยก็คือแบ็คซ้ายคอนสแตนตินอสซีมิกาสนะครับ คนที่สี่อิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังคนสำคัญนะครับถือว่าเป็นโรบินของ เฟอร์จิลฟันไดที่เป็นแบทแมนนะฮะ คนต่อมาคนที่ห้าก็คือเดียโก้โชตาซึ่งตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าโชตาจะลงเล่นในเกมนี้ได้จะฟิตทันหลังที่เจ็บไป ปรากฏว่าลงไม่ได้อีกแล้วนะครับคนที่หกก็คือเฟเดริโกเคียซ่าเคียซ่าเพิ่งไปเล่นกับทีมชุดชุด ยู มานะฮะอยู่ยี่สิบเอ็ด ปรากฏว่าก็ยังฟิตไม่พอแล้วก็บวกอีกหนึ่งครับนั่นก็คืออเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ที่ติดโทษแบนจากการโดนใบเหลืองในนัดที่แล้วนะครับก็ครบโควต้าก็เท่ากับว่าแม็กลิสเตอร์จะหายไปจากทีมเนี่ยสองเกมนะครับก็คือเกมนี้แบนโดยอัตโนมัติในพรีเมียร์ลีกหนึ่งนัดแล้วจากนั้นเนี่ยเขาสะสมใบเหลืองในศึก ยู ซี แอล ครบด้วยทำให้เกมต่อไปที่ ลิเวอร์พูลจะไปเยือนกิโรนานะครับณ แผ่นดินสเปนเนี่ยตัวของแม็กลิสเตอร์ก็จะไม่ได้เล่นนะครับ ทีนี้ ยี่สิบสองเหลือสิบห้า เกมหนักทุกๆสามวัน โอ้โห ต้องดูว่าอาร์เน สลอตนั้นจะปรุงอย่างไรตัวสำรองเราจะเห็นแล้วครับว่าลิเวอร์พูลใส่มาทีไรเนี่ยมีประตู สองคนทุกทีนะฮะประตูเนี่ยคือจริงๆเอามาคนเดียวก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่พอแล้วครับนักฟุตบอลนะฮะก็ต้องดูการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าสู่ข้อที่สามนะครับข้อที่สามประเด็นที่สามก็คือสิบเอ็ดตัวจริงของสองทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่านกันได้ไม่ยากเหมือนเดิมนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยให้ดูกันที่ตัวของเซนเตอร์แบ็คครับนั่นก็คือ ใครจะเล่นคู่กับเฟอร์จิลฟานได นั่นก็คือจาเรลคอนซาหรือจะเป็นโจโกเมสนะฮะเนื่องจากว่าในเกมที่แล้วตอนที่เปลี่ยนตัวออกเนี่ย ชลอตได้เปลี่ยนเอาโจโกเมสออกแล้วเอาคอนซาซึ่งอยู่แบ็คขวาเนี่ยเข้าไปยืนเป็นเซนเตอร์ในตำแหน่งที่เขาถนัดนะฮะในเกมเจอกับนิวคาสเซิลเพราะฉะนั้นถ้ามองแบบนี้มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่จะเป็นคอนซาออกสตาร์ทก่อนเพื่อ รับมือกับลูกโด่งของโดมินิกคาเวิร์ดลูวินนะฮะแล้วการ building up ฟุตบอลเนี่ยต้องยอมรับว่าคอนซาเนี่ยดีกว่า โจโกเมสในการออกบอลเชิงลึกแล้วเอเวอร์ตันเนี่ย press หน้าเนี่ย press ตัวเดียวไม่ได้ press คู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสนะฮะมีโอกาสที่เป็นคอนซ่ามากกว่าที่เป็นโจโกเมสนะฮะซึ่งเกิดขึ้นได้หมดนะฮะ ส่วนอีกจุดหนึ่ง ที่เชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆก็คือตำแหน่งกองหน้าหลังที่ดาร์วินนูนเยสเนี่ยเล่นเต็มเฟรมเลยในเกมกับนิวคาสเซิลและเล่นไม่ดี มีโอกาสแล้วทำไม่ได้นะฮะ คือไอ้ลูกที่พุ่งเข้าไปสไลด์ลูกยิงของ กักโปเนี่ยมันแบ่งเป็นสองประเด็นนะฮะก็คือว่าเข้าชาร์จไม่ทัน กับลูกโหม่งลูกนั้นมันนำไปหรือเปล่านะครับก็แล้วแต่จะพิจารณาแต่ว่าเมื่อเล่นไปแล้วเต็มๆแบบนี้แล้วเมื่อเจอกับกองหลังตัวใหญ่ สองคนที่จะยืนอยู่นะครับก็คือก็คือ เจมส์ ทาคอฟสกี้นะครับแล้วก็ตัวของเบรเวตเองเนี่ยผมเดาว่า จะเป็น ดีอาร์สที่จะเป็น กองหน้าตัวหลอกแล้วก็โคดี้กักโปอยู่ทางซ้าย โมฮัมเหม็ดซาลาห์อยู่ทางขวานะครับนี่คือจะเป็นคู่ แนวรุกของลิเวอร์พูลสามคนนะครับส่วนผู้รักษาประตูอย่างที่บอกครับแม้ว่าจะโดน แฟนฟุตบอลแฟนพันทางแล้วกันนะครับที่เข้าไปด่าเยอะแยะมากมายแบบคือแน่นอนว่าเคเลเฮอร์เนี่ยพลาดจริงแต่ว่าไม่ได้ทำให้ใครตายนะครับ ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเซฟลิเวอร์พูลไปเยอะเหลือเกิน นี่คือด่านสุดท้ายที่ต้องได้เล่นนะครับขณะเดียวกันเอเวอร์ตันเพิ่งจะโชว์ระเบิดฟอร์มครับเขาไม่ชนะใครมาในพรีเมียร์ลีกหกเกมแล้วล่าสุดถล่มวูฟแฮมตันไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ด้วยระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ของเอเวอร์ตันให้จับตาดูที่การเล่น ในแผงตรงกลางคือ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เนี่ยมันหลอกฮะจริงๆมันคือ สี่ ห้า หนึ่ง นั่นแหละตรงกลางสามตัวนะครับก็คือกานาเกมังกาล่าแล้วก็ดูกูเร่สามคนนี้เนี่ยเป็นพวกสายตัดเกมเป็นจอมพลังและชนแหลกนะครับคืออันนี้คือเป็นพวกรถบัมป์เลยครับชนเละเลยนะครับแล้วก็ เอ็น ไอ กับแม็กนิวอยู่ด้านข้างซึ่งเชื่อว่าก็จะไม่ ไม่ press บนจะเป็นเล่นแบบแบ็กสองตัว double back ที่อยู่กัน บล็อกข้างช่วยกันบล็อกข้างนะครับเพราะว่ารู้ครับว่าลิเวอร์พูลมีอะไรในทีมนะครับในทีมชุดนี้เพราะนั้นมันอยู่ที่ลิเวอร์พูลเหมือนกันในการเล่นนัดนี้แม้ว่าเอเวอร์ตันจะสดมาสี่ลูกคือก่อนหน้านั้นเอเวอร์ตันก็เพิ่งโดนแมนยูมาสี่ลูกอะนะครับแล้วเกมล่าสุดซัดได้สี่ ผมมองว่า เกมนี้ลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายของเกมเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดตัวของลิเวอร์พูลเนี่ย ควินเคเลเฮอร์ก่อนนะครับกองหลังอเล็กซานเดอร์โนลงตัวจริงแบ็คขวาแบ็คซ้ายยังต้องใช้ดูโรเบร์ตสันต่อไปเพราะว่าไม่มีตัวสำรองนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กก็คือ เฟอร์จิลฟานไดเป็นหลักและอีกคนหนึ่งคือจาเรลควอนชาหรือโจโกเมสนะครับตรงกลาง รับประกันซ่อมฟรีต้องเป็นสามคนนี้ครับก็คือไรอันกาวินแบชนะครับไม่ได้สลับใครเหมือนกันนะครับการแบชเล่นต่อเนื่องมากนะครับแล้วก็เคอร์ติสโจนอีกคนหนึ่งก็คือโดมินิกโซโบสไลแล้วข้างหน้าสามคนครับโคดี้กักโปหลุยส์ดิอาสและโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ นี่คือสามประเด็นแรกและมาถึงประเด็นข้อที่สี่เนี่ยนะครับถือว่าเป็นการที่เรียกว่าผม ปัจจัยในเกมแล้วก็เก็บตกมามากมายตามนี้ที่โฉนดตามเขียนเนี่ยนะครับ ตามนี้ ปัจจัยในเกมเกมนี้เนี่ยต้องเรียนแบบนี้นะครับว่า เกม สถิติต่างๆด้วยนะครับ เกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ในเกมเยือนล่าสุดเนี่ย ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา แล้วก็แพ้เอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คนี่แหละครับศูนย์ประตูต่อสองแล้วก็ยุติโอกาสในการลุ้นแชมป์อย่างเป็นทางการในวันนั้นนะครับ แล้วคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาในวันเดียวกันนะฮะก็คือวันที่จะคิกออฟเนี่ยนะ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ปรากฏว่าเอเวอร์ตันชนะลิเวอร์พูลได้สองประตูต่อหนึ่งและคนทำประตูชัยคืออดีตฮีโร่ตำนานเบอร์เจ็ดของลิเวอร์พูลนั่นคือปีเตอร์เบียสลีย์ที่ถูกแกมซูเนตขาย ขายเบียสลีย์และซื้อดีนซอนเดอร์เข้ามาในตอนนั้นนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยไปนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากมาร์คไรท์แล้วก็โดน โมริตหรือว่าโมจอห์นสตันนะครับ ยิงตีเสมอแล้วก็เป็นดีนซอนเดอร์อ่าขออภัยครับเป็นปีเตอร์เบสลีย์ที่ยิงชนะในยุคของแกมซูเนตนะครับซึ่งโมริสจอห์นสันหรือโมจอห์นสันเนี่ยก็คือคนที่ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทะเลาะกันเละเลยนะครับเพราะเป็นอดีตนักบอลเซลติกแล้วย้ายไปอยู่เรนเจอร์สในยุคของแกมซูเนตที่ตอนนั้นคุมเรนเจอร์วุ่นวายมากนะครับก็คือเป็นเรื่องของแคทอลิกกับโปรเตสแตนต์นะครับซึ่งผมถ้ามีโอกาสจะเล่าในคราวต่อไประหว่างสงครามศาสนาฟุตบอลนะครับ ก็ สนามแห่งนี้ มีอะไรเกิดขึ้นมามากมายสำหรับกูดิสันพาร์คท่านผู้ชมครับคือที่ลืมกันไม่ลงจริงๆสำหรับตัวผมเนี่ย ก็คือเกมที่ลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครมา ยี่สิบเก้า นัด ในปีแซมบ้าซีซั่น ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปด ปรากฏว่าลิเวอร์พูลก็มาแพ้ที่นี่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากการยิงของเวนคลาร์ก แล้วอีกเกมนึงเนี่ย ลืมไม่ลงจริงครับ นั่นก็คือเกม เอฟ เอ ครับรอบ replay match นัดที่สอง คือเมื่อก่อนเนี่ย เอฟ เอ ครับเขาจะ replay ไปเรื่อยๆถ้าคุณไม่ชนะกันนะครับถ้าว่าคู่นั้นเตะ เอฟ เอ ครับกันรอบห้าเนี่ยสามนัดนะ ปรากฏว่า ลิเวอร์พูลเสมอนะฮะสี่ประตูต่อสี่กับเอเวอร์ตันนะครับสี่ประตูต่อสี่ ก็ปรากฏว่า สุดท้ายแล้วหลังจากนั้นแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมง เคนนี่ ดัลกลิชลาออก ลาออกครับจากตำแหน่งและทำให้ลิเวอร์พูลเข้าสู่ยุคมืดนะฮะในตอนนั้นเสมอ สี่สี่ ลิเวอร์พูลนำสี่ครั้ง ไม่ชนะ ลาออกเลยเคนนี่ ดัลกลิชในตอนนั้นก็หลายเรื่องครับโดยเฉพาะเป็นเรื่องเหตุการณ์มาจากฮิลส์โบโรนะครับนี่คือสองเกมที่วัยรุ่นเด็กๆดีกว่าตอนนั้นยังเด็กอยู่นะครับเพราะมาเป็นวัยรุ่น เก้าสิบ แต่ว่าเป็นเด็กยุค แปดสิบ ที่ดูฟุตบอลไม่ลืมจริงครับโหดร้ายมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับไอเกมที่บอกว่าเอเวอร์ตันเนี่ยชนะลิเวอร์พูลได้ สองศูนย์ เนี่ยถ้าเกมนี้เอเวอร์ตันทำได้นะครับ เอเวอร์ตันจะชนะลิเวอร์พูลต่อเนื่องสองเกมเป็นครั้งแรกแล้วสามสิบ เก้า ปีนะครับ ไม่เคยนะครับ เพราะนั้นนี่คือโอกาสของพวกเอเวอร์ตันนะครับ แต่ลิเวอร์พูลเองอาร์เน สลอตก็พูดเลยบอกว่าอย่าให้บรรยากาศเนี่ยมันพาไป ถ้าบรรยากาศไม่พาไปแล้วคุณไม่ไม่ไปตามมันนะ รับรอง ไม่แพ้นะครับ รับรองว่าสบายๆสู้ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเรียนก็คือวันนี้คือผมเนี่ยเป็นคนที่ตามเรื่องราวของเมืองต่างๆในอังกฤษค่อนข้างเยอะหนึ่งในนั้นคือเมืองลิเวอร์พูลเมืองหลักนะครับผมตามเรื่องราวของเมืองลิเวอร์พูลมากกว่ากรุงเทพอีกขออภัยนะครับ คือตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดประจำเมืองที่หนึ่งและจะเปิดขายเฉพาะวันเสาร์นะครับเขาก็จะเปิดขายในแปดโมงเช้าถึงมืดนะครับก็คือที่เอ่อ Great Homer Street Great Homer Street เนี่ย ถึงขั้นว่าสั่งปิดการขายไม่มีขายของในวันพรุ่งนี้ไม่ใช่ว่าให้ไปดูเกมนี้แต่อย่างใด แต่เนื่องจากพยากรณ์อากาศว่าลมจะหนักมาก ในวันเสาร์นะครับ ก็เท่ากับว่าเกมนี้ลมแรง เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ลมแรงตลอด แล้วสนามของเอเวอร์ตันกับเกรทโฮเมอร์สตรีทตลาดนัดเนี่ยห่างกันแค่ หนึ่งจุดหก ไมล์เท่านั้นเพราะนั้นลมครับนี่คือปัจจัยสำคัญนะในเกมนี้ แล้วที่สำคัญก็คือการอำลาบทสุดท้ายของคู่นี้ในบ้านของเอเวอร์ตันนะครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่งเผื่อท่านอาจจะยังไม่ทราบและผมยังไม่ได้พูดด้วยนะฮะก็คือ เอเวอร์ตันเนี่ยย้ายจาก Anfield เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง หลังจากการประชุมใหญ่ สามัญนะฮะ สามัญประจำปีจอร์จมานจากพรรคเสรีนิยม นำทีมโหวต แล้วชนะจอห์นโฮลดิ้งจากพรรคอนุรักษ์นิยม กลายเป็นประธานสโมสรคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์เอเวอร์ตันแล้วก็จัดการย้ายจาก Anfield มาอยู่ที่แมร์กรีนใหม่หญ้าสวยกว่าเขาว่างั้นอยู่ที่กูดิสันพาร์คก็เลยทำให้ Anfield เนี่ยไม่มีทีมฟุตบอล และจอห์นโฮลดิ้ง จากพรรคอนุรักษ์นิยมก็รวบรวมสมัครพรรคพวก สร้างทีมใหม่ขึ้นมา ทีแรกตั้งเป้าจะเอาตั้งชื่อเอเวอร์ตันเหมือนกันเว้ยนะครับมันไม่ได้นะครับแล้วก็เลยตั้งชื่อว่าลิเวอร์พูลให้มันตรงชื่อเมือง นะฮะ แล้วก็ถือกำเนิดลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการในวันที่สาม มิถุนายนในปีเดียวกันหนึ่งแปดเก้าสองเอเวอร์ตันไปในเมื่อหมดฤดูกาลนั้นเพราะนั้นบรรยากาศพาไปนิสัยเสริมส่งคู่นี้มันแน่ครับสำหรับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ทุกครั้งจะมีเรื่องราวให้พูดถึงเสมอ ผมเชื่อว่าเอเวอร์ตันไม่อยากจะปิดตำนาน The Story of the Blue เนี่ยในบ้านตัวเองในฐานะผู้แพ้ อันนั้นแหละคือสิ่งที่น่าสนใจแล้วการที่พวกเขาเพิ่งชนะมานะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลเพิ่งเสมอมาเนี่ย ผมว่าการระวัดระมัดระวังตัวเอเวอร์ตันเนี่ยจะน้อยลงขณะที่การระมัดระวังตัวของลิเวอร์พูลจะมากขึ้นนะครับ ลิเวอร์พูลจะชนะในเกมนี้ครับ เอเวอร์ตันหนึ่งลิเวอร์พูลสาม ขอรับความขอบคุณจาก ซี วี ดี วิดีโอไว้ในโอกาสนี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมดื่มน้ำสิงกินฟาร์มเฮาส์และขับซูซูกิ และอย่าลืมไปเที่ยวกับบีแหลมสิงห์คู่นี้แหละครับ ลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตัน สวัสดีจ้า
ไปดูบอลอังกฤษทั้งทีต้องไปกับของแท้เท่านั้น บีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอ ตะลุยบอลอังกฤษปีที่ สิบเอ็ด กับดาร์บี้แมตช์แห่งเมอร์ซีไซด์ครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กัน เกมแห่งตำนานจิกโกกิโลเดียวลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันที่สนาม Anfield และเสริมแพ็กเกจแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ผีแดงยุคใหม่ดวลกับเรือใบสีฟ้า พร้อมตามรอยประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยทำที่ไหนมาเก่า ทั้งเดินเท้าเล่าเรื่อง mural tour และสัมผัสนกไลเวอร์เบิร์ดแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ องศา หนึ่งถึงแปด เมษายน สองพันยี่สิบห้า แปด วัน ห้า คืน จุใจกับ ห้า เมืองดัง สนใจจองด่วนรับจำนวนจำแห่โทรเลยศูนย์
Running down the way
แปดศูนย์เก้า เจ็ด ห้าสาม
นี่
สี่ สี่ เก้า หรือแอดไลน์ at บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี เที่ยวจุใจสนุกสุดอารมณ์กับบีแหลมสิงห์ตามสโลแกน ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังค์นะจ๊ะ อย่าลืมไปด้วยกันนะพิทิศเอ้ย <laughs>